ทั้งเซรั่ม เป็นทั้งเนื้อครีมนะคะ เราสามารถพกพาสะดวกมาก และที่สำคัญนะคะ ราคาของเขานะคะ โคตรคุ้มทุกคน Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องสาจ๋ากันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะสาจ๋าก็จะกลับมารีวิวเซเว่นเหมือนเดิมเลยจ้า ซึ่งวันนี้นะคะสาจ๋าก็ได้ไปหยิบนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยจ้า เป็นของ Baby Bling นะคะ ตัวนี้ทุกคนอาจจะเวลาเดินเข้าเซเว่นอาจจะเห็นผ่านหูผ่านตากันแล้วบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นอ่า เซรั่มที่เป็นทั้งเซรั่มเป็นทั้งเนื้อครีมนะคะ ใช้ได้ในซองเดียวเลยนะคะทุกคน two in one ไปอีกทุกคนตัวนี้เนาะก็คือเหมือนแบบ มันจะมี ตัวช่วยหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกันแต่ละตัวกันหน่อยนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเนื้อเซรั่มกันก่อนเลยนะคะ เจ้าเซรั่มตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมไปด้วยเลมอน หัวไชเท้า แล้วก็โสมนะคะ คือตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของลดรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ กระนะคะ ดูแลจางลงนะคะ แล้วก็ยังทำให้คนที่เป็นรูขุมขนมากๆนะคะ ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนลดลงนั่นเองค่ะทุกคน และเนื้อเซรั่มของเขานะคะ ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะ เขาจะเป็นเนื้อแบบใสๆอะทุกคน แล้ว กลิ่นของเขาก็ ไม่ได้มีความหอมอะไรนะ ก็เป็นกลิ่นแบบเซรั่มอ่อนๆธรรมดาเลยอะทุกคน ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะอืมแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้นะคะผสมไปด้วยไข่มุกนะคะทุกคน แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ และที่สำคัญเขายังผสมไปด้วยวิตามินซีนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูกระจ่างใสนะคะ แล้วยังช่วยให้ดูเปล่งปลั่งและมีสุขภาพดีทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำนั่นเองค่ะทุกคน เนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบ สีขุ่นๆน่ะอ่า ตัวนี้เนาะ เป็นสีขุ่นๆ แล้วก็ มีความแบบหอมอ่อนๆอ่ะ เป็นเนื้อครีมและหอมอ่อนๆนะคะ ทุกคนตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นอ่อนๆนี่ก็สาจ๋าก็ว่ามันก็ work ดีนะคะ และ packaging ของเขานะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เนี่ยมันเป็นซองแบบเนี้ย แล้วมันสามารถฉีกออกจากกันได้ เราสามารถพกพาสะดวกมาก และที่สำคัญนะคะ ราคาของเขานะคะ โคตรคุ้มทุกคน คุ้มแบบคุ้มเลยอ่ะ แบบ เป็นทั้งเนื้อเซรั่ม เป็นทั้งเนื้อครีม สามารถใช้ได้ในซองเดียวเนาะ ซึ่งราคาของเขานะคะ ก็ราคาที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะทุกคน หาซื้อที่ไหนก็คือเซเว่นนะจ๊ะ เดินดิ่ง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 ไปนะคะ เซเว่นเลยจ้า เจ้าตัวนี้นะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะทุกคนสิ่งที่สาจ๋านำมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยสาจ๋าได้ทดลองใช้จริงๆนะคะทุกคนสาจ๋าไม่ได้มีแบบว่าเฮ้ยไปซื้อมาแล้วก็เอามาพูดโบยเบ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้ทุกคนแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่สิ่งที่สาจ๋านำมาเนี่ยสาจ๋าได้เทสมาหมดแล้ว แล้วสาจ๋าก็คิดว่าโอเคมันดีสาจ๋าก็เลยมาบอกต่อนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยากกู้หน้าแบบจากที่หมองคล้ำนะคะให้กลับมาใสบริ้งนะคะ ก็เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากให้สาจ๋ารีวิวครีมซองเซเว่นของตัวไหนของแบรนด์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ลงมาบอกสาจ๋าได้นะคะสาจ๋าก็จะลองไปหานะคะ แล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สาจ๋าขอตัวลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย